งั้นซองนี้ผมขอนารูโตะอีกตัวได้ป่ะนี่ไงนารูโตะไม่ได้ศาสตร์รุ่น3ที่รุ่น3มาอีก คือรุ่น <laughs> โอ้ รุ่น3อีโนะโอ้มึงรุ่น3กับอีโนะมันมากันบ่อยมากแล้วนะไอ้เหี้ยถ้านี่เป็นคิบะนี่ก็เกินไปอ่ะไม่ใช่นะ เฮ้ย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 ก่อนที่จะตื่นเต้นว่ามึงได้รุ่น3ซ้ำกันในซองเดียวเนี่ย คุณ ถ้าการ์ดมาเบิ้ลแบบเนี้ย ถ้าการ์ดมาเบิ้ลแบบนี้ในซองเดียวคุณรู้หรือเปล่าว่ามันหมายความว่ายังไง คุณรู้หรือเปล่าว่ามันหมายความว่ายังไงการ์ดเบิ้ลในซองเดียวส่วนใหญ่แล้ว เอ้ยเอาไว้กลางจอโดยอืดขึ้นมา ไอ้เหี้ย S S L ก็ S R ธรรมดาเลยเหี้ย <laughs> กูจะพูดให้มันดูลุ้นตำเหี้ยแล้ววะ <laughs> ไอ้สัตว์ <laughs> ยูอาเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ตาเอโอ้ได้มาซื้อเดช <laughs> เฮ้ยเหี้ยกูพูดลุ้นเหี้ยแล้ววะเนี่ย โอเค นะฮะได้เป็นรุ่น5นะฮะมาเป็น ซื้อเดชนะฮะใบนี้ไม่ซ้ำแน่นอนนะครับผมกำลังกระทืบพื้นเลยนะฮะอู้เรียกได้ว่าเดือดดานนะฮะเดือดดาน สวยเลยนะฮะท่ากำลังดีแต่เป็น SR นะฮะตอนนี้เราเหลืออีกกี่ซองเหลือเยอะไอ้เหี้ย ไม่ <laughs> ต้องดูหรอกรุ่น2 UR ว่ะก็ดีนะรุ่น2เรามีการน้อยมาดิรุ่น1รุ่น2รุ่น3เนี่ยมาเหอะ อ้าวรอบนี้ซองมันบั๊กว่ะผมว่ามันใกล้แล้ว ซองบั๊กใช่ป่ะเดี๋ยวกูขอทดสอบเพื่อความมั่นใจว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูขอแบนแม่งดิไอ้สัสไอ้พวกที่แม่งชอบพิมพ์เหี้ยอะไรส้นตีนส้นตีนอย่างเงี้ยมึงกวนๆกันงี้เยอะๆดีนะครับผมเพราะว่า ยิ่งดึงเวลา stream กูได้กูก็ยิ่งได้ตังค์มากกว่าเดิมอะเอาเลยพิมพ์มาอีกพิมพ์มาอีกสมัครรหัสใหม่มาอีก
A few moments later.
แต่เอโอโลซ้ำนะครับผมโอเคอู้แต่นี่โอโลใบนี้เพิ่งออกใบแรกนะจ้าเอคิมิมาโลโอ้แต่คิมิมาโลไม่ค่อยออกนะเอ้ยเฮ้ยโคนันเฮ้ยเอ้ยโคนันได้แล้วใบสุดท้ายนี่แหละที่มันจะเป็นใบสำคัญเฮ้ย SR แน่เปล่าอุ้ยไอ้เหี้ยมันหัวอย่างงี้มา กาล่าเหรอ ไม่น่าใช่นารูโตะนะกูพยายามพลิกยังไงมันก็ไม่หัวเหลืองให้นะฮะ กาล่าเหรอโจจีเหรอโอ้โจจีว่ะเฮ้ยนารูโตะไอ้บ้าไอ้เพชรไอ้ควาย ไอ้ควาย เกลือแต่ฮาว่ะเกลือแต่ฮานะอันนี้ซ้ำนะฮะเป็นเพนหกวิถี
2 days later.
ไอ้เหี้ยคือมันแบบมันโผล่เอ๊ะกูก็เอ๊ะนารูโตะปะวะเอ๊ะมัน นารูโตะไปหรอแต่กูพลิกแล้วมันไม่เหลืองไงสักทีว่ะเรื่องมันจะเป็นแสงวะพอเปิดมาเรื่อยๆเฮ้ยทรงหัวมันนารูโตะไม่ใช่กาลาแล้วเปิดมาปุ๊บอ้าวเพนเรียบร้อยเฉลยเราเปิดมาตั้งนานเนี่ย UR ยังไม่ออกเลยนะฮะ เริ่มหวั่นๆแล้วนะฮะ <laughs> เริ่มหวั่นๆแล้วนะฮะหรือว่าจริงๆแล้วเขาไม่การันตี UR วะไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวว่ากันนะฮะอ้าว คุณเอาอีกแล้วอ่ะคุณบั๊กกับผมอีกแล้วอ่ะคุณเฮ้ยแต่เฮียจะว่าไปนี่ ถ้าไม่ติดว่ามันได้ SSR ซ้ำนะซองกล่องนี้นี่คือแม่งคือ SSR ออกบ่อยเหี้ยๆเลยนะฮะซาโซลีโอเค ซ้ำไอสัตว์ เกะมาเกะแล้วเหรอมึงจะเกะก็โอ้ยไรคังเงี้โอเค วันที่3ซาสโกรมเย่ซ้ำนะครับ กูจะไม่เดาแบบไปเรื่อยแล้วไอสัตว์เราจะมองโลก ด้วยความเป็นจริงที่เกิดอยู่ในโลกมนุษย์ใบนี้ SSR นะฮะที่รู้ที่แน่ๆ ใครโอโลเหรอ ใคร สีแดงมาดาระเหรอ จิระยะดิเฮ้ยจิระยะว่ะ ไอ้ยา โอ้โห สวยมาเป็นจิระยะนะครับผมเป็นร่างเซียนนะครับกับผู้เฒ่าผู้แก่กบนะฮะอยู่กัน2คนนะครับนี่กำลังกระโดดกระทืบพื้นเลยเจโต สมแล้วที่เป็นกล่องสามนินจาเฮ้ยดีมากเพราะว่าพวกสามนินจาเนี่ยเราได้การ์ดของเขาน้อยมากนะครับแต่จิระยะเริ่มเยอะแล้วนะครับแต่การ์ดแบบว่าสวยๆแบบ SSR อะไรเงี้ยยังน้อยเนี่ยครับผมส่วนใหญ่จะเป็น SR กับ R นะครับนี่แต่นี่เราได้เป็น SR เพิ่มอีกใบหนึ่งโอ้เยี่ยมเลยนะฮะโอ้ สุดยอดสุดยอดนะฮะคือโอโลผมอยากได้โอโลมากกว่านี้กับซึนาเดะผมอยากได้มากกว่านี้2ตัวนี้เป็นอีก2ตัวที่ผมอยากได้เยอะกว่านี้นะแต่อาจจะค่อนไปทางซึนาเดะหน่อยนะฮะ <laughs> ผมชอบซึนาเดะนะฮะเพราะไม่อะไรเป็นผู้หญิงผมชอบหมดอยู่แล้ว <laughs> นะครับผมแต่เฮ้ยวันนี้เราได้ซึนาเดะสวยๆหลายใบอยู่นะฮะถือว่าดีเลยนะฮะผมไม่เกลือนะวันนี้ใครจะเกลืออะไรก็เรื่องของมึงนะฮะตังกูมึงเกลือนะฮะงงอาจจะอ้าวไม่บักไม่บักแต่เอะ เอ้ยใครวะเนี่ย เอ๊ะ อิตาจิเอ้ยชื่อซ้ำเปล่าวะ เฮ้ยผมไม่คุ้นนะ สาระผมไม่คุ้นใบเนี้ยผมไม่คุ้นคือพอได้การ์ดที่มันแบบเอ๊ะมันยังไงว่ามันจะซ้ำไม่ซ้ำเนี่ยผมอยากเปิดดูไงเพื่อให้มันได้เป็นความมั่นใจว่าโอ้กูได้ซ้ำนะฮะหรือจะไม่ซ้ำก็โอ้เราจะได้ดีใจกูอยากรู้ว่ากูควรจะดีใจหรือเสียใจเอ้ยแต่ กองแรกที่ผมเปิดตอนนี้คือไม่ซ้ำนะครับอีกอย่างอิตาจิเราไม่ค่อยมีการ์ดด้วยนะฮะเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะอีกกองหนึ่งถ้ากองนี้ไม่มีก็แปลว่าไม่มีแล้วนะฮะเพราะว่าถ้าพูดถึงในแฟ้มมาผมรู้สึกว่าใบนี้ไม่มีแน่นอนแต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่รู้นะฮะเชี่ยไม่มีจริงว่ะสังเยโดอิตาจิใบใหม่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูอยากไปดูในแฟ้มด้วยแป๊บหนึ่งนะ กูอยากรู้กูควรจะดีใจไหม
A few moments later.
ไม่ซ้ำนะครับเด็กๆเฮ้ยสวยนะฮะสุดยอดนี่มันกล่องอูจิวะชัดๆเลยนะฮะนี่ผมพูดเลยนะฮะคืออูจิวะมาบานเลยนะฮะเราได้การ์ด R ไม่ซ้ำอีกแล้วนะครับโอ้ยเหี้ยตกใจอ๋อนี่ไม่ bug ไม่ bug ไม่ bug แต่เอะโอ้ยซึนาเดะมาอีกใบหนึ่งโอ้ยโอ้โหแบบนี้ตุ้มๆเลยนะฮะเด็กๆชอบนะฮะกลมๆแบบนี้หน้ามันดูหงิมอ่ะดูหงิมมากนะ art ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ก็โอเคก็ไม่ซ้ำอ่ะอย่างน้อยไม่ซ้ำก็โอเคแล้วหมดยังอ่ะอันนี้ลุ้นยังวะ เฮ้ยยังไม่รู้นี่ก็โอ้โหสองใบแรกมาไม่ซ้ำสักใบเลยเหรอวะเชื่อมันเดือดขนาดนั้นเลยอะถ้าใบสามไม่ซ้ำนี่ก็เกินไป เฮ้ย นารูโตะนะฮะไม่ซ้ำแน่นอนครับใบนี้นารูโตะนะฮะโอ้โหนี่คือจริงๆเขาเหมือนจะถอดเสื้อเป็นแบบแจ็คเก็ตออกนะฮะจริงๆมันจะโกลมนะฮะถ้ามุมกล้องมันหันไปอีกหน่อยนะฮะแต่สวยฮะใบนี้เห็นปะ SSR SR กูไม่ตื่นเต้นเลยเว้ยกูตื่นเต้นกับการ์ด R เวลาได้ไม่ซ้ำนี่แหละไอ้ที่มันยากนะเว้ยมันยากมากนะเฮ้ยซองมันดีเกินนี่3ใบคือไม่ซ้ำสักใบอย่างเงี้ยสรุปเป็น SR นี่กูตกเก้าอี้เลยนะ อ่ะ SR จริงด้วย <laughs> กูชอบความบิ้วตัวเองมากเลย มึงบิ้วแบบโอ้พระเจ้ามันจะต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะ <laughs> เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ขอแค่ไม่ซ้ำก็พอแล้วแหละ โอ้อะไรแบบนี้ไอ้เหี้ยมีปีกแบบนี้เหี้ยไม่ต้องเดาแล้วมั้ง เดดาราแล้วก็ซ้ำด้วยนะโอ้ยเหี้ยมาดูดิมึงมาซ้ำ SR เว้ยโอ้แต่ซองนี้คุ้มโคตรนะฮะ ไม่ซ้ำกันสักตัวเลยนะฮะโอ้โคตรดีนะฮะงานดีงานเนี้ยบนะฮะนี้ตกเก้าอี้เลยครับพี่เดี๋ยวใจเย็นเก้าอี้แพงครับน้องผมมีความสุขอะเวลาได้การ์ด R ไม่ซ้ำมาผมโคตรมีความสุขเลยเว้ย มันดีกว่าแบบได้การ์ด SR อะไรที่มันแปลกใหม่ด้วยซ้ำเพราะอันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วไงว่าแบบมันก็ควรจะหายากอยู่แล้วปกติแต่ว่า การ์ด R ที่แบบทุกๆซองไม่มี3ใบแล้วมึงยังเสือกได้ไม่ซ้ำทั้งที่มึงเปิดมาเกือบ60ซองแล้วอ่ะมันยากมากเลยนะแล้วมันรู้สึกแบบ fulfill มากนะครับ <coughs> เดี๋ยวกูแดกน้ำก่อน แต่เอ๊ะเฮ้ย bug เหรอไม่ bug นะฮะไอ้เหี้ยเฮ้ยซองแม่งหลอนน่ะ คินาตะเหรอ ซ้ำอยู่นะซ้ำแหละรุ่น2มาเหอะถ้ารุ่น2มานี่คือฮาเลยนะฮะคือจะเป็นมีมจัดๆนะฮะนี่ไงกูว่ามาแล้วเนี่ยเหี้ยมาเป็นน้ำแบบนี้มากำราบไอ้พวกอุจิวะหน่อยแต่ผมว่าไม่น่าใช่นะโอ้ไอ้ขยะนะฮะไอ้สัตว์ บีบรีใบรุ่นครับ UR เฮ้ยเหี้ยมึงจะหมดแล้วนะ UR ไม่ออกอ่ะเฮ้ยคุณจะมาออกซองท้ายคุณจะมาตื่นเต้นให้ผมเร้าใจเหรอคุณจะมาให้ผมตื่นเต้นเร้าใจเหรอคุณเล่นท่าผมไอ้เหี้ย SR ไอ้เหี้ยซาบุสะด้วย ไม่นะ ซ้ำมาวะ โอ้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวขอดูดิเฮ้ยเดี๋ยวกูขอดูอีกรอบนึงเฮ้ยซาบุสะนี่ซ้ำมาวะแล้วก็เป็นไปตามคาดนะครับซ้ำนะฮะ ซ้ำครับผมซ้ำอยู่ฮะแต่ art มันดูแปลกตามันเหมือนเอ๊ะมันเหมือนคุ้นแต่มันก็ไม่คุ้นน่ะผมให้เพื่อนๆเลือกครับ1 2 3ครับเลือกเลยนะฮะ2 1มาก่อนนะฮะผมเลือก1เลยผมให้สิทธิ์คนพิมพ์คนแรกนะครับผมเด็กๆไม่ต้องพิมพ์ต่อแล้วมึงช้านะฮะ UR มึง3ซองสุดท้ายไม่ออก กล่องนี้ก็คือเฮี้ยอยู่นะเฮี้ยอยู่ถึงแม้ว่าเราจะได้ art นารูโตะไม่ซ้ำมาเยอะอยู่2ใบมั้งไม่แน่ใจแต่โอเคผมโอเคแล้วผม fulfill มากแต่ UR มึงจะไม่มาเลยเชียวหรือคือถ้ามาก็ขอไม่ซ้ำแน่กูพูดเป็นลางอย่างเงี้ยไม่เอาดิเฮียแต่เอใบแรกไม่ซ้ำเฮียไม่ซ้ำก็เฮียแล้วนะฮะซาบุสะนะฮะคมคมใบ2มาดารา ใบ3คุเรนายแนวนอนและใบลุ้นถ้ารุ่น2มาเป็น UR นะโคตรฮากูบอกเลยโคตรฮามันจะกำราบอุจิวะทั้งหมดในนี้ได้เลยทันทีแต่ผมว่ามันไม่น่าจะฮาได้ขนาดนั้นถ้ามันฮาขนาดนั้นจริงๆกูยอมจริงๆนะกูยอมเลย UR แน่ๆก็จะเกินไป UR หรือเปล่าเอ้ย SR เอ้ยเฮียตกใจเฮียกูนึกว่า SP เฮียเห็นตรงนี้ตอนแรกอุ้ยนึกว่า SP นะฮะสรุปคิซาเมะนะครับแน่นอนอุ้ยอุ้ย คาคุสึป่ะ ย่าใบแรกของแรกจริงๆไม่เคยได้ชายผู้นี้เลยไม่ซ้ำไม่ซ้ำอยู่แล้วไอสัตว์โอ้โหเห็นตอนแรกเห็นข้างบนกูนึกว่าคิซาเมะไอเหี้ยเดือดนะฮะโอ้ได้อยู่นะฮะโอ้ได้ไม่ซ้ำนะฮะ ความสุขของผมตอนนี้คือขอแค่การไม่ซ้ำก็มีความสุขแล้วนะครับโอ้นี่มาดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง ไม่โอ้ย art เท่อยู่นะแต่พี่แกดูผอมเกินไปหน่อยนะในเรื่องดูไม่ผอมแบบนี้นะฮะ นะครับผมนี่เป็นใบแรกเลยของคาคุสึที่เราได้นะครับใบแรกจริงๆนะฮะเรียกได้ว่า rare ซะยิ่งกว่า rare สองซองสุดท้ายครับ ซองไหนก่อนดีครับน้องๆ ผมให้สิทธิ์คนแรกก่อนนะฮะ2นะฮะโอเค2 1 2 3โอเคไม่บะเอ้ยอันโกะดีเงี้ยอันโกะเทมาริ ได้มันเทมารินะฮะไม่ซ้ำนะใบนี้แน่นอนเทมาริเรามีแค่2ใบกูจำได้นะถ้ากูจะได้ไม่ซ้ำเนี่ยนะฮะแน่นอนโอ้ได้เป็นเทมารินะฮะเยี่ยมเลยนะครับผมโอ้สวยด้วยนะฮะ art นี้นะครับพยา ผมว่า UR ต้องมาแล้วล่ะซองนี้ UR ต้องมาเมียมาผัวก็ต้องมาเฮ้ยมึงอย่าพูดงั้นเดี๋ยวมาจริงไอสัตว์เฮ้ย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  ซึนาเดะซ้ำ กูนึกจะหายากไอสัตว์แต่ก็หายากจริงนะเปิดมาเพิ่งจะมาได้เนี่ยมึงก็เกินไป UR เทมารีอ่ะ UR เทมารีกูมีแล้วไอ้เหี้ยถ้ามึงจะได้ UR เทมารี2ใบก็เกิน ใบถัดมาครับผม ซ้ำครับ อ่ะโอ้ยแม่งได้เป็นนารูโตะนะฮะซึ่งซ้ำนะฮะไอ้เหี้ยไอ้เวนตะไลแปลว่ามันเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะ3ใบเนี่ยแม่งคือ3ใบที่เราไม่เคยได้เลยเหมือนกันนะแบบแต่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้เลยเห็นปะพอพวกอาหายากอ่ะมันเหมือนมันจะอยู่ด้วยกันแปลกๆสังเกตปะ ไอ้ซองที่แล้วที่เราได้ซึนาเดะกับนารูโตะตัวนี้ปะอีกใบหนึ่งก็จะเป็นใบที่เราไม่คุ้นเลยเหมือนกันคือแบบ มันเหมือนมันมีความ pattern อยู่ว่า R ที่มันหายากก็จะอยู่ซองเดียวกัน R ที่จะหาง่ายส่วนใหญ่ก็จะอยู่ซองแบบปนๆกันอะไรเงี้ย แล้วน่าสนใจนะฮะโอ้โหเฮียละสัตว์อันนี้ SR แล้วนะฮะเหลือซองสุดท้ายแล้วนะครับ UR ต้องออกแล้วนะฮะเฮ้ยเฮียกูว่ามันไม่มาว่ะกูเดาว่ามันจะไม่มาซาสึโอ้ ซาสึเกะซ้ำด้วยเอาดิชิบหายแล้วเอาละครับ วันนี้เกลือไม่เกลืออยู่ที่ตรงนี้แล้วนะฮะ ซาสึเกะใบนี้ซ้ำนะครับผมโอ้โอ ซองสุดท้ายเจ็ดเคเหี้ยเอาจริงดิอุ้ยวันนี้ไม่ได้ UR เหรอเนี่ย เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ เฮ้ยผมใจผมฝ่อแล้วนะผมคิดว่ามันไม่ได้นะส่วนตัวนี่ผมพูดจริงๆคือถ้ามันได้นี่มันดูเหมือนกูเซ็ตโคตรๆอะว่าแบบมึงจะเก็บ UR มาไว้ท้ายอะไรเงี้ยมันดูเหมือนผมเซ็ตมากเลยนะแต่มึงเห็นกูสับตอนแรกไหมเฮ้ยบ้าบ้าบ้าแล้วแต่ผมคิดว่าไม่ออกแล้วอะ เนี่ยมาใบแรกนะครับมาเป็นคิบะนะครับผมอุ้ยการ์ดวันนี้เอ้ยหรือว่าซองนี้จะเป็น เหล่าซองการ์ด R ที่ไม่ค่อยซ้ำกับใคร น่านไม่ซ้ำก็เฮียแล้ว เนจิซ้ำเฮ้ย การลุ้นใบสุดท้ายครับอยู่ในนี้ครับผม เฮียเอาจริงดิ คุณ เฮ้ยผมแบบแป้วมากรู้สึกใจฝ่อสัสๆเลยตอนเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่น่าได้แล้วอ่ะ ผมว่าไม่น่าได้แล้วอ่ะ เอาจริงผมว่ามันไม่ได้อ่ะถ้ามันได้ก็คือแบบ เนี่ย มันไม่ได้แล้วว่ะเฮียเย็ดเคได้เป็นมาดาระนะฮะไม่ซ้ำนะฮะแต่ว่า เราไม่ได้ UR เลยว่ะเชี่ยแปลว่า UR เขาไม่การันตีเหรอวะเนี่ยวันนี้ผมเพิ่งรู้เลยนะ ผมฟังเขามาเนี่ยเขาบอกว่า มันการันตีนะแต่ว่าสรุปดูทรงไม่การันตีว่ะ ไฮยา โอ้นี่ผมกำลังช็อกนะฮะเนี่ยนะฮะก็ถามว่าเกลือไหมเหรอ ผมว่ามันถ้ามันออก UR ปกติเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่เกลือเท่าไหร่แต่พอมันไม่มี UR อย่างเงี้ยมันก็แลดู ด้วยตัวกล่องอะถ้าพูดถึงเลทอะมันดูเกลือจริงแต่ว่าสำหรับผมอะคุณค่าทางจิตใจผมอะผมรู้สึกมันไม่เกลือขนาดนั้นนะเพราะว่าอย่างน้อยผมได้ art ที่แบบไม่ซ้ำเยอะแล้วก็สวยด้วยแล้วก็เป็นนารูโตะด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะฮะเหี้ยกล่องนี้ดูพูดยากมากนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันดีกว่าว่ากล่องนี้ผมชอบใบไหนบ้างนะครับเอาแบบชอบจริงๆนะแอบเซ็งนิดนึงนะฮะไอ้เหี้ยไม่ได้ UR ส่วนใหญ่ UR มันสวยกว่า CP ไงผมชอบ UR มากกว่า CP art มันดูแบบมันดู perfect เกินไปอ่ะ มันดูแบบจัดเรียงมาสวยงามเกินไปแต่ว่า UR มันดูมันดิบๆดีเอฟเฟกต์มันเวอร์ดีอ่ะผมชอบ
A few moments later.
ใบแรกที่ผมชอบที่สุดในกล่องนี้ผมยกให้ใบนี้เลยนะครับผมชอบใบนี้ที่สุดในกล่องนี้แล้วนะครับสวยโคตรนะครับผมชอบมาก art ดูดีนะครับสวยมาก pose ดูดีมากเอฟเฟกก็ดูดีนะครับอันนี้เป็นซากุระนะครับผมในช่วงสงครามนินจาส่วนซึนาเดะแน่นอนนะครับ CP หนึ่งเดียวของเราคืออย่างที่บอกอะ CP มัน art มันจะดูแบบมันสวยนะแต่ว่า มันดูเรียบร้อยเกินไปอะครับน้องๆต้องลองดูแบบพวก UR เอฟเฟกมันเวอร์เว้ยเอฟเฟกมันเวอร์มากมันสวยมันแบบฟุ้งอะแต่พวก CP เนี่ยมันจะดูเรียบๆกว่านะครับซึ่งก็แล้วแต่คนชอบซึ่งผมชอบเป็นระดับ2นะครับผมสำหรับซึนาเดะนะใบสุดท้ายนะฮะอันนี้เรื่อง pose ล้วนๆเลยนะครับ pose นารูโตะใบนี้ผมว่าสวยมากนะครับดูดีเลยนะครับผมประมาณนี้ พี่มี29ซองไหมเออว่ะเราลืมนับตอนแรกด้วยเนาะ เดี๋ยวกูนับจาก การ์ดสะสมแต้มมาแล้วกันว่าเราได้ครบอ่ะแต่ไอ้เหี้ยถ้ามันไม่ครบก็คือไม่ครบอ่ะเพราะว่า <laughs> ในกล่องมันไม่มีแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ถ้ามันไม่ครบก็คือไม่ครบจริงๆอ่ะถ้าการ์ดสะสมแต้มกูครบ30ใบก็คือชัดเจนนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27เฮ้ยบ้า อีก3ใบอยู่ไหนวะโอ้ขาดไป3ซองนี่มันดูจะเยอะมากเลยนะซองมันจะไม่ครบได้ไงก็ในกล่องมันไม่มีแล้วอะ ในกล่องมันไม่มีแล้วหรือซองมันอาจจะไม่ครบจริงๆเออว่ะอันนี้เป็นไปได้นะโอ้โหแล้วไอ้ซองที่หายเสือกเป็นซอง UR ด้วยเนี่ยนะคุณบ้า มีซองที่มีการ์ดสะสมแต้มอีกใบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น28ใช่มีอีกซองหนึ่ง ก็จะเป็น29โอเคงั้นขาดไปซองหนึ่ง เฮ้ย ไม่มีแล้วนะ หรือว่า ถามจริงเหอะซองที่หายไปอีกซองนึงนี่คือ UR เหรอวะบ้า เดี๋ยวกูขอนับใหม่ดิกูอาจจะนับผิดป่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 8 19 20 21 22 23เออว่ะ29จริงด้วย 7K มันได้29จริงๆนะงั้นเราลองนับจากจำนวนซองดีกว่าเพราะว่าถ้าผมทิ้งซองเนี่ยผมก็น่าจะเห็นนะแถวนี้ ไหมผมยังไม่ได้ทิ้งซองแน่นอนซองที่1ซองที่2ซอง3ซอง4ซอง5ซอง6ซอง7ซอง8ซองเดี๋ยวผมนับให้ดูดีกว่าผมจะได้ดูไม่โกงเนี่ยทุกซองอยู่ในนี้แล้วนะน่าจะอยู่ในนี้ละอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29เฮ้ยเชี่ย29จริงว่ะโอ้ยบ้าแล้วกูว่าแม่งของจริงแล้วอันนี้ <laughs> หรือว่าซองที่หายไปนั้น UR ที่หายไปอย่างงั้นเหรอ <laughs> เฮ้ยเหี้ยจริงเนี่ย เฮ้ยกูนับผิดเหรอบ้ากูไม่นับอีกทีแล้วพอแล้วเหี้ยเอเลี่ยนมึงทำกับกูงี้เลยเหรอเขาจะเหลี่ยมเราเพื่ออะไรอ่ะเขารู้เลยเหรอว่า UR แม่งอยู่ซองไหนเนี่ยนะ หรือถ้าเขาจะเปิดเจาะสุ่มอ่ะ เขา ก็เปิดเจาะสุ่มแล้วเจอ UR เลยเหรอเฮ้ยเฮียแม่งเฮียกูทึ่งจริงนะเนี่ยอะไรมันจะขนาดนั้นวะ ใช่แล้วมันจะเป๊ะขนาดนั้นน่ะคือถ้าซองนึงหายแล้วแม่งไม่เกี่ยวกับ UR เงี้ยกูจะไม่อะไรเลยแต่นี่แม่งเสือก UR เขาอาจจะรู้ก็ได้เออว่ะ เป็นไปได้นะฮะผมซื้อมาหลายกล่องอยู่นะนี่เป็นกล่องเดียวที่โดนนะผมซื้อร้านเดิมนะหรือไม่ก็น้องๆลองดูตอนย้อนหลังแล้วกันนะฮะก็ตอนนี้ ไม่น่ามีจริงๆนะฮะซอง ที่30ของเราหายไปแล้วเป็นมีมดีเว้ยเจ๋งว่ะ